สวัสดีครับพบกับช่องของ Re-Fav ครับวันนี้ก็เนื่องจากน้องๆที่ซื้อ Neva uno นะฮะก็คือเป็น Audio Interface นะฮะแล้วก็เขามีโปรแกรมที่แถมมาเป็น Bitwig อะเนาะแล้วก็น้องๆหลายคนก็เป็นมือใหม่ที่ยังไม่เคยใช้นะฮะก็เลย แบบว่าจริงๆแล้วบอกว่า Bitwig นี่ผมเคยลองใช้มานะมันก็โอเคนะมีทุกอย่างเลยมีกลองมีเบสมีนู่นมีนั่นเราสามารถที่จะทำเป็นเพลงได้คล้ายๆกับ Fruity Loops Studio แต่หน้าตามันต่างกันไปแค่นั้นเองนะเขาจะมีจังหวะมีอะไรให้หมดนะแล้วก็เป็นเบื้องต้นที่เราสามารถที่จะทำ demo เองได้เลยเอาแค่เอาตรงนี้ตรงนี้มาวางแค่นั้นเองหรือว่าเราจะสร้างสรรค์ด้วยการแบบแยกเป็นชุดเป็นกระเดื่องเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะเราสามารถทำขึ้นมาเองได้เขียนขึ้นมาเองได้นะก็คือมันเป็นไฟล์ที่เป็นไฟล์เสียงให้เราอะนะเราได้ยินเสียงแล้วก็มาวาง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 แค่นั้นเองนะฮะวันนี้ก็เดี๋ยวจะพามาลองทำดูแล้วกันนะสำหรับน้องมือใหม่ที่ยังสงสัยว่าเอ๊ะเราจะใช้งานมันยังไงนะสำหรับ Bitwig ผมว่าก็ไม่ยากนะฮะ อย่างตัวพวก Cubase อะไรมันก็ค่อนข้างจะเป็น professional นิดหนึ่งบางอย่างมันมันไม่มีให้แบบนี้ด้วยซ้ำถ้ามีมันต้องซื้อว่างั้นเถอะมีต้องซื้อแต่ของ Bitwig เนี่ยไม่ต้องซื้อแต่พอดีว่าคอมตัวนี้ผมอ่ะมันไม่ใช่ตัวที่ลง โปรแกรมของตัว ตัวหลักก็จะใช้แค่ demo ไม่เป็นไรนะฮะ เพราะมันเป็นคอมข้างบน ตัวนั้นเป็นตัวลงมันลงได้รหัสเดียวเครื่องเดียวนะเดี๋ยวมาดูกันว่าหน้าตาเป็นอย่างนี้แล้วเราจะ เริ่มต้นกับมันยังไงถ้าบอกว่าอยากจะทำดนตรีเรื่อยประมาณนั้นง่ายๆป่ะ โอเคมากันที่หน้าจอ ตัวก็ไม่ได้ซ้อมมาก่อนนะว่าจะทำอะไร <laughs> ก็เดี๋ยวพากันสุ่มๆไปเลยแล้วกันตัวนี้ผมผมพอดีผม license มันใช้ไม่ได้แล้วเพราะว่าอย่างที่บอกครับมันเป็นลงตัวข้างบนนั่นเอง เดี๋ยวผมจะใช้ตัว demo ที่ demo มันจะ save ไม่ได้แล้วก็ จะ ไม่สามารถใช้ ตัว บางตัวนะว่างั้นเถอะ plugin บางตัว แต่ก็เอามาเปิดให้ดูได้นะไม่มีปัญหาเริ่มต้นเรา พวกเรื่องเซตค่าพวกอะไรนี้เคยทำไปแล้วเนาะเข้า Audio อะไรนี้ก็เลือก Audio Interface ของเราพอดีตัวนี้ผมใช้เป็น Yamaha เนาะ Steinberg Neva uno มันอยู่เครื่องข้างบนนะฮะแล้วก็เช่นกันนะฮะ Input เราก็ต้องเลือก Input ก็คือ Input ของ Audio Interface เรานั่นเองหนึ่ง สองช่องหนึ่งช่องสองที่เราต้องต้องมีนะฮะแล้ว Output เช่นกันเราก็ต้องเลือกเช่นกันไม่งั้นจะไม่มีเสียงนะฮะ Add เป็น Stereo in หนึ่ง สอง ประมาณนั้นตัวนี้ Sample Rate อะไรเขาจะตั้งขึ้นมาเองพยายามเลือก device ให้ตรงกับ Audio Interface ของเรานะอย่าลืมเช็คกันนั่นเองฮะอื่นๆก็ไม่มีอะไรนะฮะเพราะว่า ปกติแล้วเขาเซตมาให้เราแล้วล่ะมาถ้า เอออย่างผมผมก็ไม่ได้มาตั้งค่าอะไรเลยนะฮะมันเข้ามาได้หมดเลย เหมือนพวกเอ่อ metronome พวกอะไรเงี้ยมันเปิดขึ้นมาได้เลยนะ New Project พอ New Project เขาจะสร้างไอ้นี่ให้เรามาเป็น Instrument ตัวนี้ Instrument เรามันเป็นพวก Plug-in หรือ MIDI อย่างเงี้ยไม่ไม่ต้องสนใจเอาออกไปเลยก็ได้ เราใช้แค่ Line Audio ที่เขามีให้ง่ายๆ แบบนี้นะฮะอ่ะยัง metronome ก็อยู่ตรงนี้นะฮะกดก็ เห็นไหมมีเสียงได้เลย เราก็ตั้งความเร็วอะไรแล้วแต่นี่นะ กด ตัวเลขตรงนี้นะฮะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเอาความเร็วเท่าไหร่ก็ประมาณนั้นอ่าผมเร็วความเร็วสักร้อยสองดูก่อน อ่าโอเค ไม่มีปัญหา จากนั้นถ้าเราบอกอยากได้การที่เราจะสร้างเสียงกลองนะฮะก็คือจะ กระเดื่องอะไรก็แล้วแต่แล้วก็พิมพ์ได้เลยแบบนี้นะในช่องว่างคลิกอย่างเงี้ย อ่า enter ไป ตัวนี้จะเป็นพวกเอ่อเขาเรียกว่าเหมือนเป็นเอฟเฟกของเขานะฮะเอฟเฟกเสียงที่เราใช้กับพวก controller นะที่เป็นรูปเปียโน แล้วก็เป็นพวกเอฟเฟกพวกอะไรนี้มันจะเป็นเอฟเฟกเสียง แต่ถ้าบอกว่าเราจะใช้งาน ตัวที่เป็น เสียงที่เราจะใช้งานที่มาวางได้เลยก็เป็นพวกนี้นะฮะที่มีรูปรูป play อยู่ตรงเนี้ย มันจะมีเสียงขึ้นมาเห็นไหม นะแบบนี้ อ่าแบบนี้เราเลือกมาใช้ได้เลย อ่ามันก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็น pattern ให้เรา นะ แบบนี้นะ เห็นไหมเสียงดีมากนะต้องบอกว่างั้นเสียงเขามาใช้ได้เลยนี่ อันนี้เป็นพวกแบบ พวกเทคโนพวกอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะมีเสียงพวกเสียงกลองอะคูสติก อ่าส่วนอีกรูปแบบหนึ่งถ้าเราจะทำเองโดยที่ไม่ใช้ groove ของเขา groove หรือ pattern ของเขาก็เลือกแบบนี้ได้คลิกอ่าประมาณนั้นเห็นไหมฟังเสียงเอาอ่า ก็เลือกเอา อ่าเราจะเลือกแบบนี้แล้วก็ลากมาเลยลากมาวางแบบนี้ได้นะฮะ ลากมาวาง หรือว่าจะ Copy มันก็ได้แล้วแต่จังหวะเนี่ยผมจะลองมาวางสักสองสามตัว ก็มันก็จะถูกกำหนดด้วยเสียง metronome นะอ่า ใช่เราลองเปิดฟัง อ่าประมาณนี้ หลังนี้พอเราได้เสียงคลิกอันนี้ถ้าเราบอกว่าเราไม่ใช้ loop นะถ้าใช้ loop แบบนี้ก็ง่ายกว่านะฮะมันก็เป็น pattern ให้เราอยู่แล้วมันมีทั้ง loop ทั้ง pattern ทั้งอะไรเสียงเยอะแยะไปหมดนะแบบนี้ดูดิเลื่อนดูข้างล่างมีเสียง กระเดื่องยามาฮ่าด้วยเห็นไหม ยามาฮ่า custom ฮะ โอ้เสียงโคตรเยอะต้องบอกว่างั้นเอามาใช้งานได้จริงด้วยนะฮะแล้วก็ เสียงดีต้องบอกว่าเสียงดีเลยจากนั้นก็ถ้าบอกว่าเราได้คลิกแล้วเรา snare มาใส่ผมจะเลือกแบบนี้วิธีการให้ดูแค่นั้นพอนะอ่ะ snare เหมือนกันตัวบนที่เป็นรูปเปียโนก็คือ เราต้องมี controller ในการกดอ่าประมาณนั้นเนาะเข้าใจตรงกันแล้วก็รูปเอฟเฟกก็คือเป็นเสียงเอฟเฟกของเขาที่เราจะใส่เข้าไปนะฮะอ่ะเราก็ต้องมาหาพวกเสียง snare แบบนี้ อ่า อ่าผมลองเลือกตรงนี้ อ่าลองวางดูก่อน อ่าประมาณนี้เห็นไหมมันก็จะ เรียงกันได้ในตาม metronome นะประมาณนั้น อ่ะส่วนใครหา metronome ไม่เจอ ตรงนี้นะเข้าไปที่ Play แล้วกด metronome แล้วก็เลือกตัวแบบนี้นะฮะว่าให้เล่น ตัวนี้ไม่ต้องเลือก เลือกเสียงขึ้นมาให้มันดังเบาประมาณนั้นเนาะ ถ้าเกิดว่ามันมันลบมากๆมันก็จะไม่มีเสียง metronome นั่นเองพอเราเลือกนี้เสียง metronome มันดังขึ้นเห็นไหมแล้วก็เอาลบหน่อยนะประมาณนั้น อ่าตัวนี้ใช้เป็น loop ดีกว่า นี่โปรเจกต์ใหม่ อ่ามันมี loop loop drum ก็พิมพ์ได้เลย loop drum แบบนี้นะฮะ drum loop โอเคนี่เห็นไหมมีเสียงอะคูสติกแล้ว อ่าเราเลือกแบบนี้ได้ อ่าเราก็เลือกมาวางได้เลยเป็น audio เนาะ อ่ามันก็จะช้าตาม metronome เอ่อตาม tempo ที่เราทำไว้อ่าอันนี้มันความเร็วเท่าไหร่ก็เลือกเอานะฮะ อ่า แบบนี้แล้วก็เอามาใส่กล่อง อันนี้บอกร้อยสี่สิบอ่าดู ลองดู อ่าลองมาเรียงกันดู อ่าประมาณนี้เห็นไหมฮะมันก็จะเอาไปต่อเนื่องของตัวเองได้นะฮะก็จะมีอย่างอื่นอีกอันนี้ tambourine อ่าหรือจะเป็น loop อื่นๆก็ได้นะเบส คีย์บอร์ดอะไรก็มีหมดเลยนะอ่าเบส อ่าผมจะเอาลากไป แบบนี้ดูนะ เห็นไหมทำเพลงง่ายมาก อ่าแล้วก็จะมี loop อื่นๆอีกอันนี้ก็คือสร้างสรรค์เอาเอง เปียโน ไม่แน่ใจว่าเปียโนจะมีหรือเปล่ามีอันเดียวนะ ไม่ต้องห่วงยังไงมันก็ลงเข้าไปเอง อ่าดูนะ วิธีการใช้งานมันค่อนข้างจะง่ายนะฮะแล้วก็ใครอยากจะอย่างที่บอกฮะอยากจะ ทำ track เอาเองก็ได้นะฮะเอาเลือกเอาเองนะฮะก็คือเริ่มต้นจากทำคลิกทำอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็จะมีเสียงให้เราถ้ามี controller พวกเป็น คีย์บอร์ดใบพวกอะไรสามารถเลือกแล้วมากดเอาได้จะเป็นเสียงแบบไหนก็เข้าเป็น line audio แบบนี้นะฮะอ่าดู มีหมดนะมีหมดทุกเสียงเลยต้องบอกว่าเสียงเขาดีด้วย นะ นี่มีกีตาร์ด้วยนะ มีกี่อย่างไม่รู้กีตาร์ ลากเข้าไปได้หมดนะจริงๆแล้วเดี๋ยวลอง มา นี่ มันสั้นก็ลากต่อไปแบบนี้ได้ อ่ะเริ่ม อ่าเราก็สามารถที่จะ แพนมันเอาไว้ตรงไหนก็ได้เหมือนกันมันเหมือนโปรแกรมทั่วไปอะนะเลือกตรงนี้แล้วก็แพนซ้ายแพนขวาแบบนี้ได้หมด นะตัวเปียโน อยากให้มาอยู่ด้านนี้ก็ได้อ่า มีทุกเสียงฮะลองลองเล่นดูได้หรือว่าเราจะอัดเป็น audio เข้าไปก็ได้นะ อ่าทีนี้เสียงกีตาร์ไปอยู่ด้านนู้นละ อ่ะแค่นี้เองพอดีผมทำสั้นนิดหนึ่งส่วนวิธีการ save เราก็ต้องแบบ crop มันก่อนนะนะอ่า crop ทุกอย่าง อย่างที่ผมทำบนแถบนี้นะลากมันไปให้หมดเนี่ยแถบนี่คือแถบด้านบน ลากไปให้หมดนะฮะ จนถึงจุดที่เรา สิ้นสุดของเพลงนะฮะจากนั้นตัวนี้เป็น demo ผมไม่แน่ใจว่ามันจะ save ได้หรือเปล่า ไม่ไม่มันบอกว่าไม่สามารถเซฟได้นะสำหรับตัวนี้ผมไม่แน่ใจนะเดี๋ยวลองดูลองดู <coughs> ไม่มีมันไม่มีไม่มีตัวเซฟอยู่ตรงนี้สามารถเอา track มาวาง arrange แบบเป็นแบบเปียโนเป็นอะไรได้ผมว่าเหมาะกับ ดี เจ เลยล่ะดี เจ สามารถที่จะเอาไปใช้ได้นะฮะส่วนเอฟเฟกต์ต่างๆเราก็ ดึงเอฟเฟกต์มาใส่นะฮะ ได้หลายอย่างเลย ลองดูเอฟเฟกต์ นั่งเล่นว่างๆนั่งเล่นได้นะเอฟเฟกต์ ผมใส่เอฟเฟกต์เข้าไปในในตัวนี้อ่า นี่คืออะไรเปียโน ลองเปิดดูก่อน อ่าลองใส่ Echo เข้าไปนะ อ่ามันมีเอฟเฟกต์อยู่ข้างในแล้ว Harmonics อ่าเห็นไหม อ่าลองกีตาร์ เอฟเฟกต์กีตาร์เดี๋ยวนะ เอาใส่ flanger เข้าไป อ่าปิดนี่ก่อน เดี๋ยวใส่แบบ delay เข้าไป ลองลองลากเข้าไปดู อ่าเสียงมันก็เปลี่ยนไปนะก็ต้องไปเซตค่าเอา โอ้เสียงเปียโนดังมาก มันติดเอฟเฟกต์ด้วย อ่าวิธีการใส่เอฟเฟกต์ก็ง่ายๆแบบนี้นะฮะ อ่าพอดีตัวนี้ของผมมันไม่น่าจะให้ save ได้ก็เลย ไม่รู้ว่าจะ save ให้ดูยังไง <laughs> เพราะว่ามันเป็นตัว demo เนาะประมาณนั้นของใครถ้าเป็นอย่างนั้นคิดว่าน่าจะมีอะไรตรงนี้ผมจำไม่ได้อะ ตัวตัวที่ไม่ใช่ demo นะ น่าจะ เอ่อเขาเรียกอะไร export ไฟล์ออกไปได้
แล้วคือเหลือหก
อ่า โอเคก็ลองดูคลิปอื่นๆก็แล้วกันที่มีผมมี export ไฟล์ให้ดูนะฮะตัวนี้ demo มันก็จะเมนูมันอาจจะหายไป นิดหนึ่งนะฮะมันก็ไม่ยากอะไรนะสำหรับ วิธีการใช้งานพวกนี้นะฮะมันก็คือเหมือนโปรแกรมพื้นฐานในการทำเพลงทั่วไปแต่ผมบอกว่าเสียงที่เขาให้มาเนี่ยครบละมีทั้งกลองมีทั้ง คีย์บอร์ดมีอะไรทุกอย่างเลยมีเบสมีกีตาร์มีอะไรสามารถที่จะสร้างสรรค์เป็นเพลงได้เลยนะฮะด้วยด้วยตัวเองโดยที่ไม่ต้องเล่นเครื่องดนตรีจริงๆก็ได้ประมาณนั้นเนาะโอเคถ้ามี controller แล้วก็มากดเอาตุ้งติ้งตุ้งติ้งได้อย่างนี้ จบเลยเป็นเพลงพวกทำ beat พวกอะไรเนี่ยทำเป็นเพลงได้นะฮะโอเคคลิปนี้ลาไปก่อนขอบคุณครับสวัสดีครับ